เรื่องแจ็กซินีชื่อกาลีที่เมืองสาวัตถีมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเมื่อบิดาสิ้นชีพแล้วก็ทํางานด้วยตนเองทั้งในบ้านและนอกบ้านเลี้ยงมารดาอยู่มารดาสงสารเขาจึงบอกว่าจะนําหญิงคนหนึ่งมาให้เป็นพันยาเพื่อจักได้แบ่งเบาภาระในบ้านเป็นเสียบ้างแต่ลูกชายก็ห้ามเสียอะารครั้งหลายหนเขาบอกแม่ว่ายังไม่ต้องการแต่ฝ่ายแม่ต้องการจึงออกจากบ้านจะไปสู่ตระกูลหนึ่ง ลูกชายจึงว่าหากแม่จะไปนําหญิงมาให้ได้จริงๆแล้วก็จงไปสู่สกุลที่ลูกชอบเขาได้บอกชื่อสกุลให้มารดามารดาของเขาไปสู่ขอหญิงสกุลนั้นมาให้บุตรชายแล้วแต่หญิงนั้นเป็นหมันหญิงผู้มารดาจึงพูดกับบุตรว่าอันตระกูลที่ไม่มีบุตรย่อมขาดศูนย์เพราะฉะนั้นแม่จะไปนําหญิงอีกคนหนึ่งมาให้เป็นพัญญาของเจ้าบุตรชายกล่าวว่าอันการจะไปนําหญิงอื่นมาอีกคนหนึ่งนั้นไม่จําเป็น แต่มารดาก็ยังพูดอยู่บ่อยๆหญิงสะพ้ยได้ยินบ่อยๆจึงคิดว่าธรรมดาบุตรย่อมฝืนมารดาไปได้ไม่นานอีกสักหน่อยก็คงยอมให้นำสตรีอื่นมาหากเธอมีลูกตัวเราก็จะลดฐานะลงมาเป็นหญิงรับใช้อยากระนั้นเลยเราควรจะจัดการหาหญิงนั่นเสียเองเพื่อจะได้อยู่ใต้อำนาจของเรานางคิดดังนี้แล้วจึงไปนำหญิงอันคุ้นเคยกับเธอจากตระกูลหนึ่งมาที่แรกๆก็ดี แต่พอนานเข้าจิตลิษย,ยาบ้างความกลัวว่าตนจะตกต่ำหากพัญญาน้อยมีลูกบ้างนางจึงคิดทำลายคันของพัญญาน้อยนางได้สั่งไว้ว่าเมื่อใดมีคันขอให้บอกนางแต่เนิ่น,น,นพัญญาน้อยพาซื่อคิดว่าเขาหวังดีกับตัวพอตั้งคันก็บอกนางเมียหลวงจึงประกอบยาใส่ลงไปในอาหารโดยทำนองนี้คันของพัญญาน้อยจึงตกไปคือแท้งถึงสองครั้ง พอครั้งที่สามพัญญาน้อยไปปรึกษากับเพื่อนพวกเพื่อนเพื่อนพูดเป็นทานองให้เฉลียวใจถึงพัญญาหลวงนางจึงระวังตัวคราวนี้ไม่ยอมบอกพยายามถนอมจนคันแก่นางมีหลวงไม่ได้ช่องที่จะผสมยาลงไปในอาหารได้เพราะเขาระวังตัวอยู่จนกระทั่งคันแก่นางจึงได้โอกาสแต่คันไม่ตกเพราะแก่เสียแล้วแต่กลับนอนกวางพัญญาน้อยได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสจนสิ้นชีวิตก่อนสิ้นชีพ ได้อธิษฐานขอจองเวรกับหญิงนั้นนางตายแล้วไปเกิดเป็นแมวตัวเมียในเรือนนั่นเองฝ่ายสามีของนางรู้ว่าพัญญาหลวงประกอบยาทำลายคันของพัญญาน้อยถึงสามครั้งโกรธจัดประหารพัญญาหลวงเสียถึงตายนางไปเกิดเป็นแม่ไก่พอแม่ไก่ตกไข่แมวก็ไปกินเสียถึงสามครั้งแม่ไก่ผูกพยาบาทขอให้ได้เกิดเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอทำร้ายนางแมวได้แม่ไก่ไปเกิดเป็นแม่เสือเหลือง ส่วนนางแมวไปเกิดมันเป็นแม่เนื้อพอแม่เนื้อคลอดลกูกแม่เสือเหลืองก็มากินเสียทุกครั้งแม่เนื้อผูพกพยาบาทตายจากชาตินั้นไปเกิดเป็นนางยักษิซีนีแม่เสือไปเกิดเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดาเมื่อหญิงนั้นคลอดลกูกนางยักษิซีนีก็ปลอมแปลงตัวเป็นหญิงสหายของเธอมากินลูกเสียทุกครั้งพอครั้งที่สามหญิงนั้นหนีไปคลอดลูกที่อื่น และนางยักษินีก็ติดเข้าเวรส่งน้ำให้ท้าเวสุวรรณเสียหลายเดือนพอออกเวรก็รีบมายัางบ้านของหญิงนั้นทราบว่าเธอไปคลอดลูกที่บ้านเดิมคือบ้านพ่อแม่ของนางยักษินีอันกำลังแห่งเวรให้อุตสาหะแล้วรีบวิ่งไปยังบ้านนั้นเวลานั้นหญิงคู่เวรคลอดลูกแล้วกำลังกลับมาพร้อมด้วยสามีมาถึงสระแห่งหนึ่งหน้าวัดเชตวันสามีลงอาบน้ำในสระนางยืนอุ้มลูกให้ดื่มนมคอยอยู่ เหลียวมาเห็นนางยักษ์กำลังวิ่งมาอย่างเร็วจึงร้องตะโกนสามีให้ขึ้นมาช่วยเมื่อเห็นว่าสามีจะขึ้นมาไม่ทันนางยักษ์วิ่งมากระชันชิดแล้วนางจึงอุ้มลูกวิ่งหนีเข้าวัดเชตวันเวลานั้นพระาศาสดากำลังประทับแสดงธรรมอยู่ถามกลางบริษัทในธรรมสภาเธอนำลูกไปวางไว้ใกล้บาทแห่งพระผู้มีพระภาคและล่ำละลักทูลว่าขอได้โปรดเป็นที่พึ่งของเด็กคนนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข่านางยักษ์ วิ่งไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดพอถึงประตูวัดเชตวันสุม,มนเทพผู้สิงอยู่ที่ซุ้มประตูไม่ยอมให้เขา้าพระศาสดาทรงทราบเหตุการณ์ทั้งปวงโดยตลอดรับสั่งให้พระอานนท์ไปนำนางยักษ์เข้ามาเมื่อหญิงนั้นเห็นนางยักษ์เข้ามาก็ตกใจกลัวร้องขอให้พระศาสดาช่วยพระศาสดาตัดปลอบว่าอย่าก,กลัวเลยนะที่นี้นางยักษ์จะทําอันตรายไม่ได้ดังนี้ตรัสกับนางยักษ์ว่า ดูก่อนยักษิณีและกุลธิดาเพราะเหตุไรเจ้าทั้งสองจึงจองเวรกันเช่นนี้ถ้าไม่ได้พบพระพุทธเจ้าเช่นเราเวรของเจ้าทั้งสองก็จะดำรงอยู่ชั่วกับเหมือนเวรของงูกับพังผอนหมีกับไม้เสืเคราะห์และของกากับนกเขาเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรแต่การแต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรน,นี่เป็นธรรมเก่าพระศาสดาทรงยังพระธรรมเทศนาให้พิสดารโดยอเนกปริยาย ในการจบเทศนานางยักษ์ได้บระโลโสดาปฏิพัเป็นโสดาบันเป็นผู้มีศีลห้าสมบูรณ์พระศาสดารับสั่งให้หญิงนั้นส่งลูกให้ยักษิศีกุลธิดากราบทูลว่าเธอกลัวพระศาสดา,สดาตรัสว่าอย่ากลัวเลยอันตรายจากจากยักษิศีไม่มีแล้วนางจึงส่งลูกให้นางยักษ์รับเด็กมากอดจูบและส่งคืนให้มาดาแล้วร้องไห้พระศาสดาตรัสถ,ถามว่าร้องไห้ทำไม นางทูลว่าข้าแต่พระองค์เมื่อก่อนนี้ข้าพระพุทธเจ้าหากินโดยไม่เลือกทางก็ยังไม่สามารถหาอาหารมาให้พอเต็มท้องได้บัดนี้ต่อจากนี้ไปข้าพระพุทธเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรพระศาสดารับสั่งให้หญิงนั้นนำนางยักษ์ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านให้ข้าวและน้ำกระทำอุปการะอย่างดียักษินีรู้อุปการะของหญิงนั้นแล้วช่วยบอกว่า ปีนี้ฝนจะตกมากให้ทำนาบนที่ดอนปีนี้ฝนจะตกน้อยให้ทำนาในที่ลุ่มกุลธิดาได้ทำตามคำแนะนำของยักษินีได้ข้าวดีทุกปีคนชาวบ้านทั้งหลายรู้ข่าวข้าวก็ชวนกันมาถามบ้างยักษินีก็บอกให้คนทั้งหลายได้นำข้าวน้ำและผลไม้มาให้ยักษินีเป็นการตอบแทนทั้งสองฝ่ายต่างมีอุปการะซึ่งกันและกันด้วยประการละชนีเวนย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวน แต่ย่อมระง,งับด้วยการไม่จองเวรดังพรนานามาชนี